สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับคุกกี้ที่น่าปั้นกันก่อนนะคะ ก็ก่อนที่จะอัปเดต patch ครั้งใหญ่นะคะ ก็ จะมีประมาณ 10 ตัวนะคะ ที่น่าปั้นเนาะอันนี้รวมเป็น Ancient แล้วนะคะแล้วก็จะมีตัว rare นะคะ บางตัวที่เซฟแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ที่จะปั้นเลยนะพุ่งปั้นแบบเฮ้ยยังมีตัวละครไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีตัว rare เหล่านี้นะคะ ที่สามารถนำมาปรับใช้กับทีมที่มี epic หรือตัวที่สุ่มได้นะคะ มาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ epic นะคะ ระดับ epic เนาะตัวที่เซฟแนะนำนะคะ ตัวที่แบบทุกทีมควรจะมีเลยนะคะ พื้นฐานเลยนะ ก็จะเป็นตัวของน้องเคฟค่ะ เพราะว่าน้องเคฟเนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถแทงได้นะคะ และก็ยังมี buff ให้เพื่อนนะคะ เป็นลดความเสียหายเนี่ย 50% เลยนะคะ นานถึง 8 วินาที บอกเลยนะคะว่าน้องเคฟเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้ง damage เนาะช่วย damage ได้นะคะ แล้วก็สามารถ buff ให้เพื่อนได้และยืนแทงได้อีกด้วยนะคะ น้องเป็นสายป้องกันแนวหน้าเลยนะคะ นี่คุกกี้รสเคฟสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะในส่วนของท็อปปิ้งนะคะ ท็อปปิ้งของน้องเนี่ยจะเป็นในส่วนของลดความเสียหายเน้นท็อปปิ้งออฟรองนะคะ ลดความเสียหายออฟหลักนะคะ ก็จะเป็นท็อปปิ้ง cool time เนาะเห็นไหม5เม็ดเลยนะคะ และก็ยังได้เอฟเฟกต์ข้างล่างเนาะเป็น chocolate chip นะคะคุกกี้ cool time เนี่ย5เปอร์เนาะรวมจาก cool time ที่มีแล้วนะคะ 18.4 เปอร์บวกอีกโบนัสอีก 5 เปอร์นะคะ ก็จะเป็นประมาณ 23.4 เปอร์ค่ะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ลดความเสียหายที่เป็นออฟรองเนี่ยก็สามารถหาเพิ่มไปได้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ออฟหลักออฟรองคืออะไรเดี๋ยวเซฟจะแปะลิงก์เกี่ยวกับแนะนำคำอธิบายเกี่ยวกับท็อปปิ้งแต่ละตัวให้นะคะ ซ้ายบนนี้เลย ขวาบนหรือซ้ายบนนั่นแหละทุกคนสามารถดูได้เลยค่ะ ตัวที่2นะคะ เป็นตัวที่น่าปั้นอีกหนึ่งตัวนะคะ epic ถ้าเกิดสุ่มได้ สุ่มไม่ได้เนี่ยมันจะมี mileage นะคะ เหรียญม่วงเนาะที่เราสุ่มได้ตัวซ้ำเนี่ยสามารถนำมาแลกได้นะคะสำหรับมือใหม่อาจจะยังได้ mileage ได้น้อยอยู่นะคะ ก็สามารถรอไปเรื่อยๆได้ค่ะ ตัวน้องฉลามนะคะ จะเป็นสายซุ่มโจมตีที่อยู่กองกลางนะคะ ความสามารถของน้องเนี่ยก็คือทำ damage เนาะสองตัวที่มีพลังชีวิตสูงนะคะนี่ไหมความเสียหายหนึ่งครั้งเนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ความเสียหายต่อคุกกี้เนี่ยจะทำตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดเนาะ 30% นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถลงได้ทั้ง arena มังกรกิลนะคะ แล้วก็ยังมีลงด่านก็เช่นกันนะคะ น้อง จะบอกว่าทำไมน้องใส่ cool time มาด้วยเนาะ เพราะว่าน้องฉลามนะคะ cool time เนี่ยน้องค่อนข้างที่จะช้ามากๆเลยนะคะ เลยจะต้องใส่ cool time เพิ่มเติมมาด้วยค่ะ นะคะแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยพลังโจมตีเราก็ค่อนข้างสนใจเนาะแต่ว่าเราใส่แค่3เม็ดก็พอนะคะ เพื่อให้ได้ เอฟเฟกต์นะคะ เพิ่มอีก3เปอร์ด้านล่างค่ะ จะเน้นเป็นลดความเสียหายนะคะ เพื่อจะได้ลง arena ลงด่านนะคะ แล้วก็ตีมังกรได้อีกด้วย cool time แค่10เปอร์นะคะสำหรับน้องฉลามเชอร์เบตค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของน้องคุกกี้รสพายฟักทองนะคะ น้องคุกกี้รสพายฟักทองเนี่ยก็ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ตอนนี้คือยังมีตู้สุ่มน้องอยู่นะคะ มีกิจกรรมนะปั้นกี่ดาวเนี่ยมันก็จะได้เกี่ยวกับพิมพ์ตัดนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกกวาดด้วยนะคะ นี่หลักๆที่สำคัญของน้องเลยนะคะ ที่สามารถลงได้ทั้งด่าน แล้วก็ลงทาง arena นะคะ arena เนี่ยมันดีตรงที่ว่าลดการฟื้นฟูของอีกฝั่งเนี่ย 70% นะคะ นาน 3 วินาที ลงด่านนะคะ ก็เพราะว่าน้องเนี่ยสามารถเสกปุ้งปุ้ยออกมาช่วยทำ damage ได้ค่ะ ปุ้งปุ้ยทำ damage แรงมากๆทุกคน ออฟของน้องหลักๆนะคะ มันจะมี 2 แบบเนาะ ถ้าใครที่เน้นสายพลังโจมตีนะคะ ก็จะใส่แบบ safe พลังโจมตี 5 เม็ดเนาะ ได้เอฟเฟกต์ราสเบอร์รี่เพิ่มนะคะ 3 เปอร์กับอีก 5 เปอร์นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ 3 เม็ด 3 เปอร์ 5 เม็ด 5 เปอร์นะคะ ก็จะเน้นในส่วนออฟรองด้วยนะ เพื่อจะได้ยืนถึงพอน้องตัวบางมากๆ หรือใครนะคะที่แบบว่า damage ไม่ค่อยสนใจอยากได้น้องยืนถึกๆนะคะ สามารถใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายนะคะ หรืออัลมอนด์ที่เซฟเปิดให้ดูเมื่อกี้ได้นะคะ เน้นในส่วนของลดความเสียหายเนี่ย สัก 30-40 เปอร์ไปเลยนะคะ อันนี้ได้ cool time ไม่ต้องสนใจค่ะ ยังไงน้องออก skill ตัวแรกอยู่ดีนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของชาเอมนะคะ เมื่อกี้เซฟใส่เป็น skin ของน้องไปอาจจะแบบงงๆนะว่าตัวอะไรนะคะ ชาเอมนะคะ ถือว่าเป็นลูกรักของเกมเลยนะ เพราะว่าสามารถลงได้ทั้งมังกรกิวนะคะ arena เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ พวก ด่านต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์เลย point หลักของน้องนะคะ คือจะเรียกนะคะ ลูกน้องเนี่ย summon ลูกน้องออกมาเนาะ แล้วก็มีพลังป้องกันนะคะ นี่ buff พลังป้องกัน 20% นาน 7 วินาทีค่ะ หลักๆก็มีลูกน้องออกมาเนาะ ก็คือช่วยแท้งนะคะ ถ้าใครมีแท้งตัวเดียวเช่นเคสเป็นแท้งตัวเดียวนะคะ แล้วก็มีชะเอมเสริมเนี่ยมันจะค่อนข้างดีมากถือว่ามีแท้งหลายตัวคอยช่วยนะคะ ชะเอมจะเสกลูกน้องมา 3 ตัวนะคะ ไม่เหมือนกับพายฟักทองเนาะ พายฟักทองเสกมาตัวเดียวชื่อบุ้งปุ้ยนะคะ อันนี้ก็ summon ลูกน้องโครงกระดูกออกมาเนาะช่วยแท้งไปนะคะ มาดูท็อปปิ้งกันดีกว่านะคะ ท็อปปิ้งของชะเอมเนี่ยอย่างเดียวเลยค่ะ ก็คือเป็น cool time ทุกคน cool time ยิ่งเยอะนะคะ ยิ่งเสกลูกไวนะ เพราะลูกชะเอมเนี่ยไม่ได้อยู่นานเท่ากับลูกของปุ้งปุ้ยนะคะถ้าน้องปุ้งปุ้ย น้องปุ้งปุ้ยเนี่ยอยู่นานมากๆเนาะนะคะ แต่ว่าชะเอมเนี่ยลูกชะเอมอยู่ค่อนข้างไม่ค่อยนานเท่าไหร่ มี2หลักที่จะต้องเน้นมากๆนะคะ ก็คือจะเป็น cool time และลดความเสียหายค่ะ ลดความเสียหายยิ่งมีเยอะนะคะ ก็จะยิ่งถึกขึ้นไปอีก cool time 5 เมตรนะคะ ก็จะได้ combo นะคะ เอฟเฟกต์พิเศษก็จะได้เป็นในส่วนของ cool time อีก 5% นะคะ ของเดิมมี 18 แล้วเนาะ ก็รวมกันแล้วนะคะ ประมาณ 23 นะคะชะเอมเนี่ยพยายาม 20% ขึ้นไปนะทุกคน มันจะค่อนข้างดีต่อตัวน้องด้วยนะ และดีต่อสมาชิกในทีม น้องจะอยู่เป็นกองกลางนะคะ
만족해.
นี่ต่อมานะคะจะเป็นน้องชะเอมค่ะ เอ้ยขออภัยค่ะ เป็นน้องลูกเกดค่ะ น้องลูกเกดเนี่ยจะเหมือนฉลามเชอร์เบตเลยนะคะ น้องจะอยู่กองกลางทั้งคู่เนาะ พลังโจมตีนะคะ นี่เห็นไหมของน้องเป็นแบบ ไปโจมตีแถวกลางของฝั่งตรงข้ามนะคะ สามารถเคลียร์มอนด่านได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเวลาน้องหายตัวไปโจมตีเนี่ยน้องจะไม่โดน damage เนาะ แล้วก็สามารถลง arena นะคะ คอยตัดศัตรูที่เป็นแถวกลางได้ เช่น ใครมีนางฟ้าทะเลหรือมีตัวเวทสายเวทมีชาเอมอยู่ตรงกลางเนี้ย ก็คือน้องลูกเกดปาดเกือบหายนะคะ ปาดหายหมดเลยถ้ายิ่งแรงนะคะ ท็อปปิ้งของน้องนะจะเป็นท็อปปิ้งพลังโจมตีนะคะ ออฟรองก็จะเป็นในส่วนของอัตรา critical หนักๆไปเลยนะคะ น้องจะได้ติด cri เยอะๆ ถ้ามีลดความเสียหายแถมมันด้วยจะดีมากๆ เพราะน้องอยู่แถวกลาง ซึ่งพออยู่แถวกลางแล้วเนี่ย ถ้าแถวหน้าแตกนะคะ น้องก็จะโดน damage เป็นแถวที่2เนาะ ซึ่ง มีโอกาสที่โดน damage สูงมากๆเลยนะคะ ก็เลยจะต้องมีลดความเสียหายไว้ด้วย สายซุ่มโจมตีทุกตัวเนี่ยจะตัวบางนะคะ แล้วก็เลือดน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีในส่วนของลดความเสียหายเนี่ยประกอบควบคู่ไปด้วยค่ะ cool time นะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าไปตีมังกรโดยที่เราไม่มี cool time เลยเนี่ยน้องจะออก skill ไม่ทันตอนช็อตที่2นะคะพร้อมกับหนังสติ๊ก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย cool time นะคะ ถ้าใครจะเอาไปตีมังกร พยายามให้ cool time ประมาณ 7 เปอร์หรือ 8 เปอร์ขึ้นไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องจะ skill ไม่ทัน ก็อาจจะใส่ท็อปปิ้งนะคะ คล้ายๆกับฉลามก็ได้ หรือหาเป็นแบบ ออฟลองที่เป็นในส่วนของ cool time เนี่ยมาเสริมเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว damage มันจะไม่ปังไม่แรงนะคะ อนาคตนะคะอาจจะมีเปรียบเทียบระหว่างฉลามกับลูกเกดนะคะ ว่าตัวไหนน่าใช้ตัวไหนดีกว่ากันเนาะฉลามนะคะอาจจะโจมตีแถวหน้าเนาะลูกเกดเนี่ยจะโจมตีแถวกลางก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละทีมเนี่ยต้องการอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ
무 럭무럭 잘하려 м.
นี่ค่ะเลเวล 60 ถือว่าค่อนข้างเยอะมาก เรามาดูสาย heal กันบ้างนะคะ สายรักษาเนาะถ้าใครที่แบบยังไม่มีเพียวไวลานะคะ ก็สามารถใช้เป็นสมุนไพรได้เพราะเซฟเนี่ยก็ใช้น้องสมุนไพรเหมือนกัน สีเดิมของน้องคือสีเขียวนะคะเผื่อใครงงว่าเอ้ยนี่คือตัวอะไร นะคะ น้องเนี่ยจะดีที่ว่าแบบว่าสามารถลบล้าง debuff ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตตามพลังโจมตีของน้องที่มี ท็อปปิ้งของน้องนะคะ มีหลากหลายผสมกันได้หมดเลยทุกคน เมื่อเป็นสายรักษาแล้วนะคะ สามารถผสมท็อปปิ้งได้เยอะมากหลักๆเนี่ยจะมี 2 อันที่เซฟแนะนำนะคะ ก็จะเป็นในสายของ เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายที่ใส่อยู่ณตอนนี้นะคะ เน้นลดความเสียหายเยอะๆเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีหลายคนแนะนำมาว่าสามารถใส่เป็น cool time ก็ได้เนาะจะได้ล้าง debuff นะคะ ได้รัวๆเนาะอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ แต่ว่าเรื่องความถึกเนี่ยเราก็ต้องหาออฟลองที่เป็นลดความเสียหายไปด้วยค่ะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ รวมๆแล้วเนี่ย
실 것이 필요해.
อยากจะให้ทุกตัวนะคะ มีลดความเสียหายสัก 20% ขึ้นไปนะจะดีมากๆ ตัวแวมไพร์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่คอยปิดบอสได้ดีดีดีมากๆดีที่สุดในเกมแล้วนะคะณตอนนี้นะ ถ้ายังไม่มีตัวไหนนะคะ ที่เป็นสายซุ่มโจมตีมานะเองค่ะ แวมไพร์เนี่ยมันสามารถดูดเลือด 15% นะคะของความเสียหายที่นางทำได้ และความเสียหาย 1 ครั้งนะคะ อันนี้คือ max เต็ม 60 เนาะก็จะอยู่ที่1,000กว่านะคะ คือค่อนข้างเยอะมากๆ ท็อปปิ้งของนางนะคะ จะเน้นในส่วนของพลังโจมตี อัตรา critical แล้วก็ cool time นะคะ อัตรา cri ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะ โอกาสติด cri บ่อยมาก ส่วนในของ cool time นะคะเซฟที่จริงอ่ะคือเซฟลอง 5 เปอร์เพราะว่ามันเท่ากับหนังสติ๊กพอดีเวลาเรากดมังกรกิลโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งกดยิกยิกยิกน้องหรือว่ามันจะออก skill ก่อนนะคะ เซฟว่ามันพอดีมากๆอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้ลองถ้าเกิดแบบไม่มี cool time จะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะต่อมานะคะก็ ในส่วนของท็อปปิ้งเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะได้เอฟเฟกต์นะคะ ในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มอีก 5 เปอร์ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ นี่ ก็คือบางคนอาจจะใส่เป็นท็อปปิ้ง อัตรา cri เพิ่มนะคะ ก็ได้เช่นกันแต่ว่าอันนี้จะได้ผลมากกว่านะ เพราะถ้าติด cri จะแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วต่อมานะคะมาในส่วนของตัวที่เป็น Legendary แล้วนะคะ ถ้าเกิดก็ขยับมาทีละส่วนเนาะ Legendary นะคะณตอนนี้เนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวเนาะก็จะเป็นในส่วนของนางฟ้าทะเล สามารถหาน้องนางฟ้าทะเลได้นะคะ จาก ตู้หอยเชลล์ทุกคนมันจะมีที่เป็นเรือนะคะ เรือนกที่เราขนส่งของ พยายามสร้างของหรือผลิตของเยอะๆนะคะ มันจะมีขั้นต่ำอยู่ เราส่งแค่ขั้นต่ำก็ได้เนาะแล้วก็สะสมเปลือกหอย5สีไปนะคะ แล้วเอามาแลกนางฟ้าทะเล 3 วันได้1เศษนะคะ ก็สามารถสะสมได้เรื่อยๆเช่นกัน อาจจะได้ช้าหน่อยนะคะ แต่ก็ได้ชัวร์แน่นอนค่ะ ก็อาจจะต้องใช้เวลารอนิดนึงนะคะ หรือสุ่มบ่อยๆนะคะ ได้เศษมาก็ถือว่าดีแล้ว นะคะท็อปปิ้งเนี่ยใส่เป็นพลังโจมตีและ cool time นะคะ cool time เนี่ย 11.8 เปอร์ขึ้นไปหรือ 11 หรือ 10.6 ขึ้นไปเนี่ยสามารถใช้ใน arena ได้แล้วทุกคน อันนี้ก็ค่อนข้างจะ fix เพราะว่าเราอยากให้ออกเร็วแค่ไหน เราก็พยายาม fix ให้เท่านั้นนะคะ 11.8 เนี่ยจะเริ่มที่ 4 วิเนาะสตาร์ทที่ 4 วินะคะนี่เซฟก็เน้นมากๆ อีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่มีนางฟ้าทะเลที่คอย stun หมูให้นะคะ ก็จะมีตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งคือนางสาวเจ้าป่านะคะ ที่จะคอย stun ให้ได้นะคะ ระยะเวลาเท่ากันเลย 3 วินาทีใส่เป็น cool time ล้วนนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดแบบว่าเราแบบว่ามีกำลังทรัพย์ในการสุ่มเนาะหรือได้ Holy Berry จาก arena นะคะ ก็ สามารถปั้นได้เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลดความเสียหาย 5 ชิ้นเลยค่ะ ลดความเสียหาย 5 ชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะความเสียหาย 1 ครั้งนะคะ 324.7 เนาะโฟกัสความเสียหาย 20.0 นะคะ แล้วก็คอยดูดซับพลังโจมตีจากชาวบ้านเธอด้วยเนาะ ค่ะ ก็นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ มันจะมี 2 อย่างคือถ้าเราอยากให้ กระแทกบ่อยๆอ่ะใช่ไหมในส่วนของ Holy Berry อ่ะใส่เป็น cool time แต่ตอนนี้เวลาลง arena หรือลงด่านไหนๆก็ตามนะคะ เราก็อยากให้ Holy Berry เนี่ยยืนแทงถึก ก็เลยอาจจะต้องใส่เป็นท็อปปิ้งนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ออฟลองเนี่ยเป็นลดความเสียหายเยอะๆเนาะเพียววานิลานะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยมีเพียววานิลาแล้วนะหาได้จาก arena เช่นกันค่ะ ก็สามารถมาใช้เป็นเพียววานิลาได้เลยนะคะ เพียววานิลาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่แบบว่าคอยยืนฮิวได้ดีมาก arena จะใส่เป็นลดความเสียหาย 5 ชิ้นนะคะ ส่วนถ้าเป็นลงด่านเนี่ยจะใส่เป็น cool time 5 ชิ้นเลยก็ได้หรือลดความเสียหาย 2 นะคะ แล้ว cool time 5ไอ้ cool time 3 ก็ได้ทุกคนนะคะ เพื่อให้ได้ยืนถึกด้วยนะคะ แล้วก็กังโล่ให้เพื่อนๆได้ไหวยิ่งขึ้นเนาะท็อปปิ้งนะคะจะค่อนข้างต่างกันมากนะคะสำหรับการลงด่านและการ ลง arena มันค่อนข้างจะต่างกันทุกคนบางทีอาจจะเซตทีมมาลง arena ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปลงด่านเปลี่ยนท็อปปิ้งใหม่นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาเปลี่ยนท็อปปิ้งไปมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูตัว rare กันดีกว่าเนาะใครที่แบบเอ้ยเป็นมือใหม่แบบมือใหม่มากๆนะคะ แล้วแบบเป็นตัว rare สามารถใช้ทีมไหนได้บ้างนะคะ ก็จะแนะนำนะคะเป็นน้องนักสำรวจค่ะน้องนักสำรวจนะคะ damage น้องเนี่ยจะใกล้เคียงกับแวมไพร์เลยนะคะ แถมยังมีการตึงเป้าหมายนะคะอีก 4 วินาที เป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยเนาะก็ถ้าใครนะคะที่ยังไม่มีแวมไพร์นะสามารถใช้นักสำรวจเนี่ยเล่นได้นะคะ สามารถเอาไปลงในด่านมังกรได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเซฟจะนำคลิปสาธิตมาให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าไหนๆก็ปั้นน้อง 60 ไปแล้วนะคะท็อปปิ้งที่ใช้เหมือนแวมไพร์เลยค่ะก๊อปมาวางได้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นท็อปปิ้งโจมตี 5 ชิ้นนะคะ นี่คือบางตัวก็แบบท็อปปิ้งไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งกันก่อนเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัว rare ส่วนใหญ่เนี่ยจะ skill นะคะ ค่อนข้างที่จะไวอยู่แล้วเนาะในส่วนของ cool time นะคะ ก็เลยไม่ต้องซีเรียสเลยเวลาที่แบบเอ้ย cool time เยอะดีไหมหรือ cool time น้อยดีนะคะ ก็เอาแบบที่เรามีอะไปก่อนก็ได้เนาะเพราะว่า เราเข้าใจว่าพอเราพุ่งเล่นอะพุ่งหัดเล่นอะไรอย่างเงี้ย อุปกรณ์หรือท็อปปิ้งหรือพวกแบบอัปเกรดท็อปปิ้งเนี่ยเราจะยังไม่ค่อยมีทุกคนนะคะ สามารถใช้เท่าที่มีไปก่อนได้เนาะผสมแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นตัวของคุกกี้รสแบล็คเบอรี่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เซฟว่าลงด่านแล้วแบบปังมาก คือเซฟเอาตัวเนี้ยไปลงเป็นเลเวล 46 ใช่ไหม ไปลงด่าน 12 30 อะปกตินะคะ ลงผ่านด้วยทุกคน ก็คือใช้ไป3ตัว rare นะคะ สามารถไปดูได้เลยนะคะว่าเอ้ยเซฟใช้ตัว rare ลงจริงๆนะคะ ตัวแบล็คเบอรี่เนี่ยลงด่านได้ดีมาก ถ้าเกิดเรายังไม่มีตัวเวทตัวไหนนะคะ ที่เป็น epic มาก่อนหรือไม่มีเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งถ้าเราแบบไม่มีสาวเจ้าป่า ไม่มีตัวของนางฟ้าทะเลนะคะ อยากได้ stun หาจากไหนได้บ้าง หรือลงหอคอย โอ้ย stun ไม่มีนะคะ สามารถใช้เป็นน้องคุกกี้รสเชอร์รี่ได้นะคะ แต่ก่อนเซฟใช้เป็นเชอร์รี่บอมด้วย เซฟใช้ลงด่านด้วยนะ 830 เนี่ย เซฟยังใช้นางลงด่านด้วยนะทุกคน ใส่เป็น cool time ล้วน 5 เมตรนะคะ จะได้ stun บ่อยๆเนาะ แต่ stun เพียงแค่ 2 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ ตัว heal นะคะ ถ้าไม่มีทั้งสมุนไพรนะคะ แล้วก็ไม่มีทั้งเพียวิลานะคะ สามารถใช้เป็นคุกกี้รสคัสตาร์ดรุ่น 3 ได้นะคะ ตัวนี้เหมือนจะแจกด้วยหรือเปล่าเนาะนะคะ ในช่วงเริ่มเล่นเกม คุณสมบัติคล้ายกับเพียวค่ะ แต่ว่านางเนี่ยจะกางโล่ให้แค่ตัวเดียวเนาะ อีกตัวหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ คุกกี้รสอะโวคาโด เซฟเคยใช้แท้ง <laughs> ย้ำนะ เคยใช้เป็นแท้งตอนที่เซฟยังไม่มีคุกกี้รสนม ไม่มีตัวแท้งตัวไหนเลยนะคะ เซฟใช้ตัว rare tank ก็คือพุ่งเล่นอะเซฟก็ใช้ไอ้ตัวนี้แท้งกับตัวของคุกกี้เจ้าชายปะตัวคุกกี้อัศวินเนี่ยแหละใช้แท้งคู่นะคะ <laughs> รู้สึกตอนหัดเล่นนี่คือแบบฮามากๆเลย ต่อมานะคะ สมบัติที่ควรจะใช้นะคะ ก็จะมีเมื่อกี้ ตำราพิชิตศึกนะคะ ตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จำเป็นมากๆทุกทีมต้องมีเพราะเพิ่มพลังโจมตีนะคะ อันนี้ขนนกเนี่ยเป็น สมบัติทางเลือกนะคะ สามารถใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ แต่ใช้ตอนลงด่านกับ arena เนี่ยค่อนข้างดีเนาะ ตายเกิดใหม่ทีนึง นาฬิกา cool time นะคะ ส่วนมากจะจำเป็นมากๆนะคะ ในการลงด่านและลง arena ทุกการลงนะคะ จะใช้ คุณนาฬิกาเนี่ยทุกเกมทุกอย่างทุกอันเลย everything เลย ยกเว้น arena บางทีนะที่แบบว่าอาจจะไม่ต้องการเวลาเนาะ ต้องการเป็นผ้าคลุมหรือแบบขนนกอะไรก็ปรับเปลี่ยนกันได้ตามสไตล์แต่ละคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสูงขึ้นมาหน่อยที่แบบจะไม่ค่อยใช้นาฬิกากันนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าแต่ละตัวเนี่ยก็คือสามารถปรับเปลี่ยนตามที่ใช้ได้เลยนะ อันนี้เซฟก็จะไกด์ในส่วนที่แบบว่า ใช้กันเยอะๆ ใช้กันบ่อยๆ อันไหนน่าใช้เริ่มต้นนะคะ สมบัตินี้สามารถหาได้จากกิลนะคะ การสุ่มของกิลนั่นเองแว่นตา ลดล้าง debuff ได้ด้วย อีกอันนึงนะคะ สมบัติอีกอันนึงที่แนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นเคียวเนาะ จะเพิ่มอัตราครินะคะ หนังสติ๊กเนี่ยแนะนำใช้เฉพาะด่านที่มีบอสทุกคน อันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาลองเซตทีมกันดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่เซตไว้และปิด2ตัวนี้นะคะ เพื่อให้คนเนี่ยได้เดา ว่าได้เดานะคะ ว่าตัวแท้งตัวหนึ่งอะคือตัวอะไรเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นแถวกลางเนี่ยจะเป็นตัวอะไร เพราะมันสามารถเดาได้หมดเลยนะ ทั้งหมึกหรือเปล่านะคะ ลูกเกดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
익숙하지 않아.
ถ้าใครที่แบบว่า เอ้ย ไม่มีพวกแบบ Legendary หรือไม่มี Ancient อะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้เป็นทีมไหนได้บ้างเนี่ย
기분 좋게 해 볼까 요?
เดี๋ยวเซตให้ดูเลยนะคะ
주님이 보고 계신다.
ตัวที่เซฟจะเซตไว้นะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะ ทีมนี้นะคะ สามารถใช้ได้จริงนะคะ นี่ก็คือจะมีลูกเกดเป็น damage นะคะ ปุ้มปุ้ยช่วย damage เนาะ น้องไผ่ฟักทองนะคะ แท้งเป็นเคฟค่ะ ชะเอมช่วยแท้งนะคะ แล้วก็เสกลูกมา สมุนไพรนะคะ คอย heal แล้วก็ล้าง buff ค่ะ มันจะเป็น pattern ตามนี้เลยนะคะ แนะนำการปิดตัวละครนะคะ ให้ปิดตัวที่ เจ้าคนอาจจะเดายากนะคะ เช่นในตำแหน่งที่ 4 และตำแหน่งที่ 1 นะคะ ให้เดาว่า เอ้ย แท้งเป็นอะไร
제 실력이 궁금하신가요?
ถ้าใครที่แบบพอมีงบเนาะ มีเป็นแบบ Ancient แล้วนะคะ หรือเป็นผู้เล่นที่แบบเล่นมานานเนาะ สะสมตัวละครเนี่ย จะมีทีมหนึ่งที่เซฟแนะนำนะคะ สามารถไปได้ทุกด่านทุกอะไร ไปด่านก็ได้ ไป arena ก็ดีนะคะ ทีมนี้แก้ทางทีมตีไวอีกนะทุกคน ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะคะ และแนะนำว่าให้ปิดเป็นตัวของเคฟไปนะคะ กับ ปิดเคฟกับฉลามไปนะคะ เซตเมื่อกี้ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ นี่
뼈다귀 맛으로 보여주지.
เวลาลงด่านนะคะ ใช้เซตนี้ได้ค่ะ เพราะว่าเคยใช้เซตนี้มาก่อน ก่อนที่คุณโฮลี่มา หรือตัวของ
제 기술이 필요한 거 죠?
เพียววิเลลามา นะคะ หรือจะใช้เป็นเอสเปรสโซ่ก็ได้นะคะ อีกตัวหนึ่ง ลาเต้ก็ใช้ได้นะคะ เป็นเวท แต่ก่อนเนี่ยที่ยังไม่ค่อยมีตัวใหม่ๆเข้ามาค่ะ เราก็ใช้เป็นเอสเปรสโซ่กับชาเอมเนี่ยดีมาก พาเฟ่นะคะ ใช้เป็นตัว support อีกตัวนึงค่อนข้างดีมาก แต่ต้องใส่ลดความเสียหายให้นาง ตอนนี้เนี่ยที่นางหายไปนะคะ เพราะว่ามีปุ้มปุ้ยนะคะ หรือคุกกี้พายฟักทองเข้ามาเนาะ ลดการฟื้นฟูเนี่ย 70% นะคะ ก็เลยทำให้พาเฟ่เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เนาะ หรือจะใช้นะคะ เป็นทีมที่นี่ปุ้มปุ้ยเนาะกับฉลามนะคะทำ damage ตัวของ สาวเจ้าป่าเนี่ยคอยช่วย stun นะทุกคน ก็อารมณ์แบบเคปปัดไปนะคะ แล้วก็สาวเจ้าป่า stun เนาะตามด้วยของน้องฉลามนะคะ แล้วก็ปุ้มปุ้ยก็ตั้งแต่แรกแล้วกระโดดตึงนะคะ ก็ ช่วยทำ damage ได้ดีมากๆเลย อันนี้นะคะเป็น trick ที่เซฟบอกว่าให้หาจากไหนได้บ้าง แกลเลอรี่หอย54นะคะ สามารถหาเป็นนางฟ้าทะเลนะคะ หาจากนี้ได้เลย นี่เห็นไหมคะ มันจะได้ 3 วันได้1เศษนะทุกคนถือว่าคุ้มมาก และมันจะมีเศษต่างๆนะคะ มี พินตัดให้สุ่มนะคะตัว arena ก็มีนะคะ นี่เวลาเราส่งเนี่ยมันจะมีขั้นต่ำให้ส่งนะคะ ไม่ต้องส่งเต็มตลอดก็ได้ แล้วก็เวลาเราจะหาคุณโฮลี่เบอรี่นะคะ หรือเพียวเวลาเนี่ย มันก็จะมีให้หาอีกเหมือนกันนะคะ จะเป็นในส่วนของ arena ค่ะ อันนี้นะคะเซฟก็จะ สาธิตเนาะการลง ในทีมของตีมังกรนะคะ ตอนนี้เซฟมี3เซต ถ้าใครที่แบบยังไม่มีตัวไหนก็ลองปรับเปลี่ยนเท่าที่มีก่อนได้นะ อันนี้ก็เคยเซฟเคยใช้เซตนี้มาก่อน เซตนี้ก็ดีเช่นกันค่ะ แต่อาจจะต้องทำ cool time ของลูกเกดเนี่ยให้7เบอร์ขึ้นไปไม่งั้นเนี่ย มันจะ skill รอบที่2ไม่ทันนะคะ ใครที่มีเห็ดเนี่ยเอามาแทนเข้าลายเนาะ เพราะว่าเซฟว่าแทนเข้าลายหรือลูกเกดก็ได้นะคะ เพราะว่าแบบเข้าลายเนี่ยมันยิงทีเดียวสะท้อนแต่ damage หนักไหมหนักค่ะ ดันได้ถึง M มึงเลย
사실 단체 행동은 익숙하지 않 아.
นะคะ M กว่าๆเลย หรือจะใช้เป็นเซตนี้ก็ได้นะคะ นี่ เวลากดก็เดี๋ยวจะมีสาธิตการกดให้ดูนะคะ อันนี้เซฟก็จะแนะนำตัวที่แบบน่ากดหรือน่าใช้นะคะสำหรับการลงมังกรกิลหรือรวมพลกิลนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็เทคนิคการลงนะคะ ก็อย่างแรกเอา auto ออกให้หมดนะคะ กดชะเอมตัวแรกค่ะ ชะเอมใส่ cool time นะคะ อันนี้หลายๆคนน่าจะมีเป็นทีมนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ กด Dark Shock ทันที ไปค่ะ รอหนังสติ๊กนะคะ นี่มังกรให้มังกรข่วนก่อนนะทุกคน แล้วก็ค่อยกดหนังสติ๊กนะคะ ตามนั้นเนี่ย หรือกด damage นะคะ 3 ตัวที่เหลือ แล้วก็ตามด้วย auto เลยก็ได้ หนังสติ๊กก็จะใช้ทันทีค่ะทุกคน แต่เราก็จะเสียในส่วนของลูกเกดไปนะคะ ถ้าเกิดลูกเกดเนี่ยไม่มีลดความเสียหายเนาะ เพราะว่าโดนมังกรตีเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงมากๆนะคะ ลูกน้องมัน นะ damage อาจจะยังไม่สูงมากเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ก็จะแนะนำให้ทุกคนได้ดูก่อนนะว่าประมาณนี้นะคะสำหรับการตีมังกรนั่นเอง นี่ประมาณนี้เลย ค่ะ ก็จะเน้นนะคะ ตัวไหนที่แบบดาวเยอะหรือ เลเวลเยอะนะคะ ทุกคนก็เอามาตีมังกรก่อนได้นะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำเนาะในส่วนของการลง arena นะคะ การจัดทีมแนะนำตัวที่น่าใช้นะคะสำหรับการปั้นคุกกี้รันณปัจจุบันนะคะณ patch นี้เนาะก็อันนี้ถือว่าทำมาค่อนข้างละเอียดนะคะ มือใหม่เนี่ยสามารถนำอันนี้ไปปรับใช้ได้เลย ทีมไหนนะคะที่อยากจะลองเซตดูก็เซตได้นะคะ ถ้าตัวละครน้อยเนี่ยใช้ตัวเท่าที่มีก่อนดาวตัวไหนเยอะสุดก็นำมาใช้ก่อนก็ได้นะคะ ตัว rare ไม่ได้น่าเกลียดเสมอไป ตัว rare บางตัวเนี่ยค่อนข้างแรงแรงกว่า epic บางตัวด้วยซ้ำนะคะ ลองศึกษาวิธีการใช้ท็อปปิ้งดีๆเนาะ หรือทักมาสอบถามก็ได้นะว่าแบบถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยใช้ท็อปปิ้งตัวไหนดีนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็ขอตัวเข้านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ เดี๋ยวเซฟจะแปะคลิปนะคะ ตัวที่เซฟเคยทำไปหรือรีวิวตัวไหนนะคะ ที่เซฟเคยทำไปเผื่อใครแบบ ข้องใจเกี่ยวกับบางตัวนะคะ ในท็อปปิ้งบางส่วนนะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย